รอบนี้หายไปนานเลยนะครับ ผมผ่าไซนัสมาครับทุกคน ก็พักไปน่าจะเกือบสองสัปดาห์ได้นะครับ อาจจะมีติดขัดตะกุกตะกักเล็กน้อยนะครับ ต้องขออภัยด้วย วันนี้อยากมาคุยกันมีเพื่อนๆถามมาเยอะมากเลยนะครับ ว่าสติกับสมาธิเนี่ยต่างกันยังไง ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เราฝึกเนี่ยเราเรียกว่าการฝึกสมาธิ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราฝึกเพื่อให้มีสติครับ ในหลักการของฆราวาสเนี่ยที่เราใช้ชีวิตประจำวันกันทั่วไปนะครับ มันมีอยู่สองระบบที่เราใช้ในการตัดสินใจก็คือความคิด ความคิดก็คือสมองนี่แหละ กับความรู้สึก ความรู้สึกตัวที่เรียกว่าสตินั่นแหละ การรู้สึกตัวเพื่อให้เท่าทันความคิด เพื่อที่เขาจะเข้าไปรู้เท่าทันความคิด เพื่อที่จะได้จะวางจะจะได้วางมัน ในเวลาที่มันไม่จำเป็นต้องใช้ อย่างเช่นความคิดมันอยู่ในอดีตกับอนาคต เราใช้อะไรล่ะ ในการที่จะรู้เท่าทัน ก็คือสภาวะของจิต สภาวะของจิตที่มันมีสติมีกำลัง สติคือธรรมชาติรู้อารมณ์ การรู้อารมณ์เนี่ยรู้อารมณ์ในปัจจุบันว่าฉันคิดอยู่นะ ความคิดนี้จำเป็นหรือไม่ ถ้าไม่จำเป็นเราก็แค่รู้เท่าทันแล้วก็วางมันลง เพราะธรรมชาติของความคิดเนี่ย เมื่อเกิดความรู้สึกตัวเนี่ย เมื่อรู้สึกตัวไม่คิด เมื่อคิดไม่รู้สึกตัวที่ผมบอกไว้ตลอดเลย ดังนั้น การที่เราฝึกเนี่ยเขาเรียกว่าการฝึกสมาธิหรือ ในหลาย ๆ ศาสตร์เขาก็จะบอกว่าเป็นการฝึกอยู่กับตัวเอง การฝึกรู้ตัวทั่วพร้อม หรือการอยู่กับปัจจุบันหรืออะไรทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือการฝึกเพื่อให้เรามีสตินะครับ สติก็คือเป็นการฝึก ใช้การการรู้สึกตัวในปัจจุบันนั่นเอง คือคือความสามารถในการอยู่กับปัจจุบันนั่นเองครับ ดังนั้น สำหรับตัวผมนะ เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เรานั่งสมาธิอย่างเช่นเรานั่งสมาธิเขาเรียกว่านั่งสมาธิเพราะว่าเรานั่งอยู่เฉยๆอยู่เป็นระยะเวลานานเราจะพุทโธนะโมอยู่กับลมหายใจ มันเป็นเหมือนการฝึกสมาธิที่เราใช้ช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งอาจจะ สิบห้า นาที สามสิบ นาที ในการที่เราอยู่กับการบริกรรม ตรงเนี้ยมันเป็นการโฟกัสอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่การโฟกัสอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เรียกว่าสมาธิเนี่ยมันทำไปเพื่ออะไร มันทำไปเพื่อให้การรู้สึกตัวที่เราไม่เคยได้ใช้เนี่ยได้ออกมาใช้บ้าง ได้สวิตช์โหมดจากการที่เราเนี่ยเอาแต่คิดอย่างเดียวในชีวิตประจำวันเนี่ยให้มันเกิดการรู้ตัวรู้สึกตัวขึ้นมาบ้าง ดังนั้น การที่เราฝึกเนี่ยแล้วก็ต้องการไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยคือเราต้องการสติ ไปการในรู้เท่าทันในชีวิตประจำวัน แต่และและเพิ่มเติมไปกว่านั้นเนี่ยในในเวลาที่สติของเรามีกำลังมากขึ้นสำหรับผมนะสมาธิคือการมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเป็นระยะเวลานาน อย่างเช่น เวลาที่เรามีสติหรือเราทำอะไรอยู่เนี่ยมันจะไม่ถูกวอกแวกโดยง่าย มันจะไม่ถูกอย่างเช่นเราทำงานอยู่เรามีโทรศัพท์เข้ามา เรารู้ว่าเราทำงานอยู่ เราก็สามารถที่จะโฟกัสอยู่ที่งานต่อไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่วอกแวกไป ดังนั้นสติที่มีกำลังเนี่ยเราสามารถทำอะไรมันก็เป็นสมาธิอยู่แล้ว เราไม่ได้ฝึกเพื่อให้มันมีสมาธินะ เราฝึกเพื่อให้มันมีสติเพื่อไปใช้ในการใช้ชีวิต แล้วสมาธิเนี่ยเป็นผลผลพวงจากการที่สติมีกำลัง จะทำให้มีสมาธิได้เองเพราะไม่วอกแวกนั่นเองครับ บ๊ายบาย